ครับ สวัสดีครับ โยชินะครับ เกม The Ants นะครับ ก็พอดีมีคนถามมาครับว่าไอ้ดาวบนหัวเนี่ยครับ มันได้มาจากอะไร แล้วก็ มัน ที่มันมีเนี่ยมันบวกอะไรบ้างนะครับ ก็อันดับแรกเดี๋ยวผมบอกก่อนเลยว่าดาวที่มีตอนนี้นะครับ มันบวกอะไรบ้างเนาะ ก็อันดับแรกที่การดูคือเราเข้าไปดูที่นี่ฮะ รังมด แล้วก็มดนางพญา แล้วก็ตรงคำว่า skin นะครับ แต่แล้วเข้าไปที่รังมดเนาะ มันจะมี ลูกศรชี้ทางขวาเนี่ยครับ ก็ดาวเนี่ยครับ ก็คือมันจะมีหลอดประสบการณ์ขึ้นมาอยู่เนี่ย ตอนนี้ผมอยู่ที่ 120,000 ถึง 500,000 ถ้าผมถึง 500,000 เมื่อไหร่เนี่ย ผมก็จะได้ ดาวแดงนี่นะครับ ซึ่งในแต่ละขั้นเนี่ยกว่าจะถึงดาวแดงที่เป็นไฟเนี่ย คือเราก็ต้องผ่านการอัพหรือว่าซื้อ skin หรืออะไรก็แล้วแต่มาเยอะมากพอสมควรนะครับ เวลาเราเริ่มต้นเนี่ยเราจะอัพดาวแรกมันจะเป็นดาวสีเทานะครับ1ดาวเนี่ย ถ้าเราอัพได้ปุ๊บเมื่อไหร่เนี่ยมันจะกลายเป็นมันจะเพิ่มลดการใช้ทรัพยากรสำหรับก่อสร้างนะครับ 20% ยกเว้นน้ำหวานนะครับ2ดาวเงินนะครับก็จะเป็นเพิ่ม speed ก่อสร้าง 10% 3ดาวเงินนะครับจำนวนการป้องกันทรัพยากรบวก 500,000 นะครับ4ดาวเงินนะครับ speed วิวัฒนาการก็คือวิจัยนะครับ เร็วขึ้น 20% 5ดาวเงินนะครับการรวบรวมทรัพยากรเร็วขึ้น 25% นะครับ แล้วก็จะมาเป็น1ดาวฟ้า โทษที1ดาวเขียว การป้องกันมดทหารนะครับ เพิ่มขึ้น 25 นะครับเปอร์เซ็นต์แล้วก็2ดาวฟ้านะครับ ก็จะเพิ่มเรื่องของการล่าสัตว์ป่ารับทรัพยากรเพิ่มขึ้น 10% แล้วก็3ดาวม่วงนะครับจะเป็น speed การฟักมดทหาร 20% แล้วก็จะเป็น4ดาวทองเนี่ยครับ ที่ผมทำอยู่เนี่ยที่ผมมีอยู่เนี่ยก็คือจะเพิ่ม speed การรวบรวมทรัพยากรเร็วขึ้นอีก 20% นั่นเองนะครับถ้าสมมติว่าผมได้ดาวแดงเมื่อไหร่ครับดาวแดงที่มีไฟลุกเนี่ยก็คือการโจมตีมดทหารผมเนี่ยจะบวกอีก 25 นั่นเองนะครับซึ่งไอ้เปอร์เซ็นต์พวกนี้มาจากไหนนะครับ มาจากเนี่ยครับชิ้นส่วน skin รังมดทั่วไปสีม่วงกับ ชิ้นส่วน skin รังมดทั่วไปสีส้มนะครับ สีม่วงเนี่ยหามาจากไหนนะครับ1สีม่วงนี่หามาจาก เวลาที่มันจะมีกิจรายสัปดาห์ครับให้เราเข้าไปที่ ตรงนี้ฮะ มันจะมีเขียนคำว่าไอ้พวกขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย ฮะไอ้พวกนี้มันจะมีให้ว่าใน5วันเนี่ยให้ทำ quest ตามที่มันบอกนะครับวันแรกต้องทำอะไรบ้าง วันที่2ทำอะไรวันที่3ทำอะไรถ้าเราทำครบ ทั้งหมดเนี่ย1ตารางเนี่ยเราก็จะได้ไอ้เศษสีม่วงมา ประมาณครั้งละ100นะครับ พอได้มาครบ100ปุ๊บเนี่ยผมให้แนะนำก็คือให้เข้ามาที่ skin นะครับแล้วก็รังมด แต่แล้วเราก็ไปหารังที่เรายังไม่เคยมีฮะไอ้รังสีม่วงเนี่ย เลือกไป เราอยากได้รังไหนที่มันเป็นรังฟรีครับ มันจะมีให้ใช้ คือมันจะมีเขาเรียกให้ใช้เศษ100อันนั้นแลกมาได้ เราก็จะได้ค่าประสบการณ์ มานะครับซึ่งเศษสีม่วงหนึ่งชิ้นเนี่ยมันก็จะบวกไป10นะครับ เนี่ยผมใช้ไป1ครั้งเนี่ยจาก 123,860 อ่ะกดไปทีนึง ก็เป็น70นะครับก็คือใช้เฮีย1ส่วน ไอ จริงๆมันก็มีทางลัดได้นิดหน่อยครับก็คือถ้าสีม่วงถ้าเราพอมีงบนะครับมันก็เติม ไปตรงนี้ฮะไอ้ข้างๆขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย มันจะมีเสีย700กว่าบาท มันก็จะได้ เนี่ยไอเศษไอพวกรังสีม่วงมาอีกประมาณ100เศษคือได้ประมาณ 1,000 แต้มนะครับ แต่คือผมก็ไม่แนะนำหรอกผมรู้สึกว่ามันเปลืองเงินโดยใช่เหตุแค่100เขาเรียกเสียตั้ง700ได้แค่ประมาณ 1,000 แต้มเองนะครับ ส่วนอันที่มันเพิ่มเยอะมากนะครับ มันคือเศษสีส้มนะครับเพิ่ม1ชิ้นเนี่ยได้320นะครับ ซึ่งมันหาจากไหนล่ะ เศษสีส้มก็คือ1เลยครับถ้าเป็นสายเปย์ ต้องซื้อพวก skin พวกนี้นะครับ skin ไอ้พวกนี้ที่ต้องเติมเนี่ยสมมุติว่ามันได้มาเศษมา100อ่ะ100คูณ320ไปเลยครับมันคือ 32,000 ไอ้ค่าไอ้ดาวเนี่ยเราจะพุ่งอย่างรวดเร็วมากถ้าสายเติมนะ แต่ถ้าเป็นสายฟรีนะครับ แล้วพอมี damage แนะนำว่า ไปหาเซิร์ฟเวอร์ที่ไม่ค่อยมีคนเล่นแล้วครับไปตี Groundhog ให้ติดอันดับนะครับมันจะได้เศษมา ซึ่งเศษตรงนี้ครับพอเราได้มาปุ๊บเนี่ย มันเอาไปแลก skin อะไรไม่ได้อยู่แล้วเราก็ย่อยมันให้มันเป็นเศษแบบนี้ เนี่ยอย่างเช่นถ้าผมได้ อันดับดีๆเนี่ยผมก็จะได้เศษเยอะมาตามลำดับอย่างเช่น เดี๋ยวเปิดให้ดูฮะเดี๋ยวผมหารัง Groundhog ก่อนอยู่นี่ เนี่ยครับผมอะอยู่อันดับ1เลย ซึ่งรางวัลอันดับเนี่ยมันจะมีเขียนอยู่ว่าเนี่ยจะได้ชิ้นส่วนมามอสม่วงเนี่ย50ชิ้นนะครับ ที่2 30ที่3 20ที่4ถึง5เนี่ย15ซึ่งมันก็ต้องไปหาเซิร์ฟเวอร์ที่มันตายจริงๆอ่ะถ้าเราอยากจะไปเก็บนะครับ ซึ่งแต่ละมันเดือนหนึ่งมีประมาณ2ครั้งก็คือสัปดาห์หนึ่งเว้นสัปดาห์หนึ่งแล้วก็ต้องรอครับทุกๆ2สัปดาห์มาที ถ้าเราได้มาเนี่ยเราก็มาแลกเนี่ยเราก็จะได้แต้มเพิ่มมาแบบเยอะมาก ถ้าเป็น skin สีทองเนี่ยแต้มขึ้นทีละ320เลยเห็นไหมฮะ สีม่วงก็นิดเดียว <laughs> ใช้ไปแต่มันก็เพิ่มนะครับผมไม่มองข้ามผมเก็บหมดนะครับ แล้วก็สีม่วงจริงๆใน VIP ก็จะมีขายสัปดาห์ละประมาณ 5 ชิ้น <laughs> ก็ซื้อไว้ก็ได้ครับ ถือว่าสะสมนะครับ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับดาวบนหัวบนรังเราเนี่ยว่าจะหายังไงนะครับ ก็ลอง ไป ลองดูฮะ มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณนะครับ